อันนี้มาถึงหน่วยเคลื่อนที่เร็ว
อ่า
หรือว่า CIA นะคะแหมต้องใช้คำนี้เลยว่าจะไปในทันใดจะไปยืนเคียงข้างเธอนะคะ <laughs> กับกลุ่มผู้ชุมนุมเหมือนเป็นสัญลักษณ์ไปแล้วค่ะว่าทุกครั้งที่มีการเคลื่อนขบวนนะคะ รถลูกชิ้นรถเข็นขายของทั้งหลายแหล่เนี่ยก็จะตามไปด้วยแล้วภาพมุมสูงที่เห็นได้ชัดเลยค่ะว่าด้านบนส้มๆแดงๆเขียวๆตามๆติดกันไปแบบนี้นะคะ
อ่า ครับ
โลกโซเชียลเขาถ่ายภาพมุมสูงนี้ได้เขาก็เลยแชร์ค่ะนี่อีกภาพหนึ่งก็จะเห็นรถลูกชิ้นจอดล้อมรอบกับผู้ชุมนุมชาวเน็ตก็อธิบายว่าหยุดนะผู้ชุมนุมราษฎรลูกชิ้นล้อมคุณไว้หมดแล้วโอ้นะคะ
อ่า อ่านี่ฉันไปก่อนเธอเสมอ
เป็นสีสันด้วยค่ะพี่แป๊ะ
<laughs> เออ
รวมถึงภาพการเคลื่อนตัวต่างๆนะคะแล้วก็ป้ายที่ติดอยู่ตามรถเข็นลูกชิ้นขายลูกชิ้นเนี่ยนะที่เขียนว่าหน่วยลับ CIA เอ้าเขาก็เรียกตัวเขาแบบนั้นเหมือนกัน
อ่
เขาก็ดู
เออ
า
ข่าวเหมือนกัน
ดูข่าว
ใช่
เออเขาก็ดูข่าวเขาก็เล่นโซเชียลนะ
นี่ไวมาก ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เล่นไลน์เล่น เฟซบุ๊ค เหมือนกัน
มีบางคันที่บอกเลยพี่สอง
ค่ะ
เผด็จการจงไววอดลูกชิ้นทอดจงเจริญเอ
อ่าเผด็จการ
อืมบางคนก็
อนี่
จงมวยมอด
บอกว่าขอให้น้องชุมนุมให้รอดลูกชิ้นทอดจะอยู่เคียงข้าง
อะไรแบบนั้น
<laughs> อะไรก็ว่ากันไป
นี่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 
นะฮะ
เผด็จการจงมวยมอดลูกชิ้นทอดจงเจริญนะ
เผด็จการ จงม้วยมอดลูกชิ้นทอดจงเจริญ
ครับก็เป็น
คะ
เออ
สีสันที่อยู่ในกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับเพราะว่าเขา
ครับ
อ่า
ก็เป็นทั้งอะไร เออเป็นทั้งอาหารการกินเป็นคน
คนทำมาหากิน
คนทำ
ทำมาหากินที่อยู่
อ่
หากิน
ในกลุ่มนะครับ
า นี่ป้ายนี้
อันนี้ก็พลิกมาว่าตำรวจทหารขายหกสิบนะ
ประชาชนธรรมดา
ประชาชนขายยี่สิบ
ประชาชนขายยี่สิบ
อ่า
<laughs> เดี๋ยวถ้าร้านนี้ไปขายในกลุ่มผู้เสื้อเหลืองก็บอกว่าเสื้อเหลืองขายยี่สิบ <laughs> กลุ่มผู้กลุ่มราษฎรขายหกสิบเออก็ปรับกันไป
<laughs> ครับ อ่า อ่า หกสิบเออนี่
อ่า
อันนี้ก็
ขึ้นแล้วก็
นะ
แซวกันหยอกๆนะครับก็
ใช่ค่ะ
อ่า
เป็นสีสัน
มีผู้สื่อข่าว เวิร์คพอยท์ คุณสมศักดิ์ศรีชุ่มเขาก็ลงพื้นที่แล้วก็ไปสัมภาษณ์ถามสักหน่อยนะคะว่าไหนคิดเห็นอย่างไรมีการวางยุทธวิธีในการขายอย่างไรบ้างนะคะเอาเดี๋ยวฟังหน่อยค่ะ
มาตามพวกพี่ๆน้องๆเขาอะครับพี่
นะครับ
ครับ
แล้วเขาได้มีการสั่งห้ามมีการอะไรมาขายไหม
ก็มาพี่ห้ามไม่อยู่หรอกครับ
อ๋อไม่มีใช่ไหมถือว่าห้ามห้ามก็ไม่อยู่
ครับ ไม่อยู่หรอกครับ
ครับ แล้วมามาที่เนี่ยครับขายดีไหมครับ
ก็ดีกว่าที่เดิมครับพี่
ครับ
ได้ดีกว่าที่เก่าครับ
ถ้ามาก็คือหมดไหม
ก็หมดนะครับ
อ้าวไม่เป็นไรอ้าวขณะเดียวกันไม่ใช่แค่สื่อไทยเราเท่านั้นนะคะที่ให้ความสนใจนะมีสื่อต่างประเทศนิดนึงค่ะสำนักข่าวรอยเตอร์ก็ถ่ายภาพบรรดารถขายอาหารลูกชิ้นไก่ทอดต่างๆแล้วก็นำไปเขียนข่าวด้วยนะคะว่านี่คือ
เออ
CIA เมืองไทยเลยนะที่ได้รับขนานนามว่าเป็นหน่วยข่าวกรองนะคะสื่อต่างประเทศเองก็ให้ความสนใจเช่นเดียวกันนะคะไม่รู้ไปลองชิมด้วยเหมือนกันหรือเปล่านะข่าวฝรั่งนะนี่รอยเตอร์เขาลงเลยค่ะ
เออ